รู้ไหมครับว่างานวิจัยจาก Diabetes Care Journal รายงานว่าผู้ชายที่เป็นเบาหวานเนี่ยนะครับจะมีโอกาสเกิดภาวะหย่อนมากกว่าคนทั่วไปถึง 3 เท่า และกว่า 50% ของผู้ชายที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะมีภาวะอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศร่วมอยู่ด้วยครับ ตัวเลขนี้ไม่ใช่แค่สถิตินะครับ แต่มันคือสัญญาณที่จะเตือนแล้วบอกเราว่าเบาหวานเนี่ยมันคู่กับภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ มันเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวครับ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าเบาหวานเนี่ยมันเป็นเรื่องของน้ำตาลในเลือดเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่จริงๆแล้วเบาหวานเนี่ยมันส่งผลต่อหลอดเลือดทั่วร่างกายเลยทีเดียวครับ และเมื่อหลอดเลือดของเราเนี่ยมันเกิดภาวะเสื่อม การไหลเวียนของเลือดมันไม่ดี มันก็จะส่งผลตรงๆเลยนะครับ ต่อการแข็งตัวของอวัยวะเพศชายครับ ทำไมเบาหวานถึงเพิ่มความเสี่ยงภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ เพราะหลอดเลือดเสื่อม น้ำตาลสูงทำให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยแข็งและก็ตีบตัว เลือดไปเลี้ยงอวัยวะเพศไม่เพียงพอครับ เส้นประสาทมันจะเสียหาย การเป็นเบาหวานเนี่ยทำให้เส้นประสาทเสื่อม ส่งผลต่อการส่งสัญญาณไปยังสมอง ส่งสัญญาณไปยังร่างกายครับ ฮอร์โมนผิดปกติ ผู้ชายที่เป็นเบาหวานนะครับ มักจะมีระดับเทสโทสเตอโรนเนี่ยหรือฮอร์โมนเพศชายเนี่ยต่ำกว่าปกติครับ ข้อมูลเสริมนะครับจากงานวิจัย American Journal of Medicine พบว่าผู้ชายที่มี HbA1 สูงกว่า 8% จะมีภาวะความเสี่ยงภาวะหย่อนรุนแรงอย่างชัดเจนครับ ยกกรณีตัวอย่างให้ฟังนะครับ ก็คือมีผู้ชายท่านหนึ่งอายุ 45 ปีก็เป็นเบาหวานมานานเกือบ 10 ปีละ ก็ควบคุมน้ำตาลได้ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็เวลาที่เขาไปทำกิจกรรมเนี่ย มันจะรู้สึกว่าแข็งตัวค่อนข้างยาก ไม่คงที่ พอไปตรวจนะครับ ก็จะพบว่าหลอดเลือดเนี่ยมันมีอาการเสื่อมร่วมอยู่ด้วย มันเลยเป็นภาพที่สะท้อนอย่างชัดเจนว่าเบาหวานเนี่ยนะครับ กับภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยมันเกิดมาคู่กันเลยทีเดียวครับ วิธีดูแลตัวเองถ้าเป็นเบาหวานครับ ควบคุมน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอเพื่อให้หลอดเลือดแข็งแรง เลิกบุหรี่ เลิกแอลกอฮอล์ นอนให้เพียงพอลดความเครียด ตรวจสุขภาพประจำปี แล้วก็กล้าคุยกับแพทย์โดยตรงนะครับ ในกรณีที่มีภาวะหย่อน เสริมอีกนิดนะครับ งานวิจัยจาก Harvard Health Publishing แนะนำว่าถ้าคุณลดน้ำหนักได้เพียง 5-10% จะสามารถช่วยปรับปรุงคุณภาพน้ำตาลและภาวะเสี่ยงได้อย่างชัดเจนครับ สรุปง่ายๆนะครับ เบาหวานเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของน้ำตาลครับ แต่มันเป็นโรคที่กระเทือนทั้งหลอดเลือดเส้นประสาทฮอร์โมน ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับมันเกี่ยวข้องกับการแข็งตัวโดยตรง การดูแลเบาหวานให้ดีจึงไม่ใช่เป็นแค่เพียงการป้องกันโรคแทรกซ้อนนะครับ แต่ยังช่วยรักษาความมั่นใจและก็คุณภาพชีวิตของคุณด้วยครับ และนี่ก็คือโรคเบาหวานกับภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ว่าทำไมโรคนี้มันถึงมีผลต่อสมรรถภาพทางเพศโดยตรง ยังไงก็ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบนะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจอาหารเสริมบำรุงผู้ชาย สามารถแอดไลน์ @d4man แล้วเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆจากทาง D4man ได้เลยครับผม